ว่าวันนี้รู้สึกดีใจมากๆที่เห็นบรรยากาศแบบนี้ที่ไม่ได้เห็นมานานนะครับ เรา Melody of Life เนี่ยจริงๆมันมีทุกปีนะ แต่ว่าเราเว้นเพราะสถานการณ์อะไรไป มาหลายปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยที่มานะ แล้วก็ ร้องเพลงนี้ไปด้วยกันดัง
ขอบคุณ ทาง centralwOrld นะครับ แล้วก็
ๆอ่ะใช่
Spicy Deep ด้วยนะครับที่จัดงานวันนี้ขึ้นมา
ครับผม อ่า
แล้วให้เรามาเล่นอีกครั้งนะครับ
ใช่
นี่มึงอยู่อยู่หน้าดีไหม
เหมือนเล่นอยู่ใต้บ้านเลย
เพื่อนกูต่องกูจะ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ช้าลงช้าลง ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะ ดวงตาของเธอ นั้นสวยกว่า พวกเรา No One Else ขอบคุณทุกคนครับผม ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน เธอใส่ชุดขาวรีบเดินมาเพราะกลัวไม่ทัน และก็ไม่รู้ตอนไหนหรือเกิดขึ้นเมื่อไร รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ มาตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า ดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันอยากขอบคุณเรื่องดีอะไรที่ทำให้เราได้พบกันและต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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  ไม่เค จะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน ไม่มีอะไรที่ทำให้เราได้พบกันแต่ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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  แต่วันที่ได้พบเธอไม่มีดอกไม้ได้พบเธอเธอไม่งามที่จะไม่งามที่เราจะสู้เธอ รอยยิ้มของเธอวันที่ได้พบเธอไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอจะสวยงามที่เธองดงามที่รอยยิ้มของเธอ แต่วันที่ได้พบเธอไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า จริงๆแล้วเรา ไม่ได้เล่นตอนกลางคืนนะแต่ว่าเราอยากจะขอ request ทะเลดาวจาก ผู้ฟังได้ไหมฮะขอขอขอไฟได้ไหมขอไฟได้ไหมขอไฟได้ไหมขอไฟ ไม่ได้ขอนานแล้ว เดี๋ยวมีขออีกด้วยเยอะแยะเลย บอกฉันมาดูแล้วยังจะมาขออีกเยอะแยะ
ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ถ่าย story หรือไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ แต่เดี๋ยว ทางวง No One Else จะถ่ายไว้ให้นะครับแล้วก็จะได้เห็นพวกเรากับทุกคนในที่แห่งนี้นะครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
แล้วก็วันที่พิเศษแบบนี้
นะ ไม่ถ่ายแป๊บหนึ่งนะ
แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราช่วยกันร้องนะ ดังๆเลยนะแต่ผมผมไม่ร้องนะเดี๋ยวผมให้สัญญาณโอเคไหม พร้อมนะ One two three four
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ
อีกรอบหนึ่ง มา ตั้งแต่ ไม่
ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า วันที่ได้พบเธอ
ตั้งแต่ได้เจอเธอ
ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่เธอ
ไม่มีดอกไม้ใด
สวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ
สวยกว่า